เริ่ม
ได้อะไรนะได้อะไรนะ มะนาว
มะนาวเปรี้ยวปรี๊ดสะใจจ้า อะเต็มเต็มคำเต็มเต็มคำคำใหญ่ๆ เกลือไหมลูกเกลือไหมลูก
ไม่ไม่เปรี้ยวเกิน
มะนาวจ้าไปแล้วจ้าหนึ่งดูของน้องไอแอมนะคะคิวน้องไอแอมแล้วค่ะทุกคนตึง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 
ขนม
เฮ้ยได้ขนมได้ขนม จัดไปจ้าขนมเต็มเต็มได้รางวัลใหญ่ซะด้วยได้ขนมจ้ะ
อร่อย
ต่อไปเป็นคิวของ ของของของแม่ค่ะ ของแม่มาดูแม่จะได้อะไร
ขอให้แม่ได้มะยมได้มะยม
ไอแอมให้แม่ได้อะไรคะ
ให้ช็อกโกแลตค่ะ
ให้ช็อกโกแลตค่ะมาดูว่าแม่จะได้อะไร อุ๊ยตื่นเต้นพูดแล้วก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าเหลือของเปรี้ยวทั้งสองเลยทุกคน ไม่รู้จะโดนไหมเนี่ยจะแจ็คพอตโชคดีหรือเปล่า
ถ้าถ้าของเปรี้ยวหนูขอกินด้วยนะ
เราต้องเลือกอันที่แบบน้ำเปล่า คือถ้าของเปรี้ยวหนูขอกิน อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ
มะขามเปียก มะขามเปียก
อยากกิน
เอ้าดูแม่ได้แต่น้องแอมจะกินค่ะ
อยากกินอันนึง
อันเปรี้ยวให้แม่ชิมก่อน
เปรี้ยว เปรี้ยวไหม
อื
เปรี้ยวไหมแม่
ม
ขอลองชิมคำเล็กๆ
อื ม
ลองชิม
เดี๋ยวอ่ะ
มันเหมือนมัน
มันมะนาว เปรี้ยวไหมคะ
ไม่เปรี้ยวค่ะ
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว